มา โอ้
ซื้ออะไร
เฮ้ยเอ้ย
นี่ลวกพูดสวายโม
นี่ติงปุย
สวายดับบาท
นี่สบายเสด็จ
จะได้เจียวขมิ้นขมิ้นเออขมิ้นเจียวเจียว
เราซื้อเลยสิบบาท
นี่ติง
ขมิ้น ดับบาทอะไรเงี้ย
นี่สวยบัต
ละมะ
โอ้นี่
อืม
ชอบเลยมา
ไม่ชอบห้าห่อยี่สิบ
อ๋อยี่สิบบอกอยู่เลยว่าอ๋อยี่สิบ สวยมาทั้งเยอะเลือกเยอะปวด
จริงเลยเลย
<laughs> เอาเออ แล้วแต่
ปิ้งสโลว์โคบายสิ โบจะรู้เมียน
กีตาร์นังเธอสุกี้เมจรูมันมาลวด
ยี่สิบ
อันนี้ใส่อะไรกินยำ
เขาก็กิน โอ้เดี๋ยวเขาก็กิน
ครับ
มันจะกินได้สักกี่วันในสูตรไร กินหมูได้ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวก็ต้อง
จริง
นี่เป็นโฮมเค้กด้วยเหรอพี่
นี่นู่นไงของแขก
นั่นไงของเก่ง
นี่เป็นโฮมเค้กด้วยจ้ะ
ไม่ไม่
อันนี้หอมธรรมดาหอมแขกยังไม่ได้ห่อ
ของธรรมดา
ราคาเดียวกันตอนนี้
ประมาณดมัน
กิโลละสี่สิบบาท
โลละสี่สิบเหมือนกัน
ตามป้ายนะคะ
อ๋อนี่ฉลังเหรอฉลัง
ช่างค่ะ เอาเท่าไหร่ครับ
ร้อนแล้วมันแพ้ใช่ไหม
เออ เออหลานน้อย
อ๋อนี่ กระท้องป่ะ
ครับยี่สิบครับถุงละยี่
อ๋อท้องเงี้ยมัน
ครับ
แบบท้องท้องเลย
อะไรถุงเลย
แบบนี้มาท้อง
เอ๊ะไม่ได้แล้วมันคันแล้ว
หลานน้อยโอ้หูหูเขาขาดหมดเลยหัวเขาหูเขามันร้อนมาก
มันเกาจนหูมันขาด
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ขมิ้นให้เขา ยี่สิบอะไรอีกไหมครับ
บาลีเดินโมเลยกับป้าเฮ้ย
จำเกม <laughs> จ่ายตังค์ <laughs> โอ้ตีอะไรตี ជ្រូកបានមកលក់ផង
ฮะ
ជ្រូកបានមកលក់
ไม่ได้มาเลยตอนนี้ยังไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มา
หูกับ
ก็น่าจะมาเลย
คุย คุยกันแล้วว่าสงกรานต์อย่าขาดนะอย่าขาดนะ
อาใหญ่ อืมไม่ขาดหรอก
កាត់តាមទីជ្រូកណា
นี่จะบอกว่าไม่ขาดหรอกไม่ขาด
อืม
แล้วคราวนี้ไม่ไม่มา ที่ไอ้ช่วงสงกรานต์นี่
ช่วงนี้នៅទិញច្រើន
ไอ้พวกอะไร
ฮะ
ช่วงนี้នៅទិញច្រើនជ្រូក
อืม
มันขาดทางโน้นไม่ใช่ขาดตรงนี้
<laughs> ខាត់ ตลาดอ๋อ ខាត់ตลาด
อืม
มันขาดที่ไอ้ที่ส่งมาน่ะ
อ๋อใครต้องการ
แล้วก็คนที่ไปรับมาขายเลยไม่มีของขายเคยมีมีพริกบดนะมีอยู่แค่นี้แหละตอนนี้
นี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอาไปตำน้ำพริกก่อน
ยี่สิบบาทจ้า
หมูไม่มีแล้วน้ำพริกไปตำมา
เมงเปิ้ลก็จะออดเออทะเบียนรถรถแล้วก็แถวได้ได้หนูโยเลยโยย
เหมือนอังเวียด
เออหน่อย
ได้รถราวรถราวรถมาเลย
ไทยบาท
โอ้รถเยอะมากเลยอ่ะ
เอาแต่เลี้ยวมาจะเข้ามาขายของบ้านขวันในเลี้ยวเกือบไม่ได้
ครับ
อ่า
ไปจอดไอ้ตรงนั้นจอดขาเป็นสามสิบนาที
นะ
เอาแต่เหลียวมาบริยังเนี่ย
มันมาสันมามันไม่ให้เราปล่อยให้ระยะให้เลยนะ มันไม่ปล่อยระยะเลย
ไป
เนี่ยเจ้าจังว่าไอ้ยุ่ยเฮ้ย
เต้เขา
โน่แมวเลยเลยเลยเหยียบมันแห้งเลยปืดควรดับปืด
ติ
เราที่บางซอยตลาด
ไม่ได้
เหมือนวะ
ไม้ละสิบห้าบาทเลยจ้า
สองไม้ก็ได้ พี่ตีไม่ได้ทำเราไม่มีหมู
กุยเลย ไก่นี่เนาะ
ไก่แล้วเอาไปกินข้าวเออ พอกันป่ะก็ได้ก็ได้แกงอีกก็ได้เออ
เลี้ยงงูจ้า